สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ตลาดนินจา แยกพลับพลานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันดูว่ามีอะไรมอไซค์อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ ไปชมกัน นี่ครับเข้ามาถึงก็เจอเลย
คอเลดด้วย พ่อสวยเนี่ยดูดิใส่มันเหมือนเวฟเลยเวฟร้อยมันก็ขนาดนี้ เนี่ยแต่ไปตัดคอตัดคอ ใส่ตัดคอแดง
เจ้านี้รู้จักสมัยก่อนเขา ขายวิดีโออยู่นะครับ ก็เปลี่ยนมาขายหลายอย่างแล้ว
ในมือนี่ตัวเท่าไหร่นะพี่
อ่าผมได้มาสามพันกว่าสามพันหก
อื้อหือ สวยจัง
คือ มันออกมาแรกๆอะห้าพันกว่า
อืม
แล้วตอนนี้มันเหลือสามพันกว่า
มัน smooth ดีนะ
smooth ครับผมซื้อ ดี เจ ไอ มาใช้กับตัวนี้ผมว่าตัวนี้มัน work กว่า
นะอืมเห็นไหมโอ้คนนิยมกันเยอะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับ ครับตอนนี้ก็เข้ามาบริเวณตลาดแล้วนะครับ ก็เจ้านี้ครับเป็นเจ้าที่อะไหล่ค่อนข้าง เยอะนะครับ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆได้ชมกันแบบ จุใจเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับเป็นชุดระบบขับเคลื่อนของรถ automatic ชุดคลัตช์หน้าสวัสดีครับ ใครเอ่ย
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี แล้วขายอยู่นี่เหรอหรือว่ามาดูมาดู
ร้านเราเอง
ร้านนี้อ๋อ
เขาเพิ่งดูกันไปเมื่อสองวันไง
อ่า ที่ เอ๊ะไม่รู้ใช่ที่คอมเมนต์ไหมป่ะ แล้วปกติเราขายตรงไหนมั่งเนี่ย เราไปขายที่ไหนมั่ง
แม่กลอง
อ่าแล้ว
สมุทรสงคราม
แล้วไอ้ตรง ไอ้อะไรนะ บางพีแถวนั้นได้ไปไหมไม่ได้ไปอ๋อ
ไม่ได้ไปเลย
แล้วเป็นไงมั่ง
เงียบๆแล้วเนี่ย ฟ้าสรุป
อืม แล้วได้ดูช่องไอ้เอา ปกติไม่ค่อยได้ดูเพิ่งเข้าไปดูใช่ไหม
ใช่ใช่ มันขึ้นมาหน้ากระดาน
มันขึ้นมาโชว์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้ว ที่ผมอธิบายไปถูกไหมประมาณนั้นนะ เพราะว่าของพวกนี้ถ้าเราไม่มีใบอนุญาตมันขายไม่ได้อยู่แล้วเนาะ <laughs> นี่ครับ มีบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์เขาบอกว่าเออ มอไซค์หายให้มาหาอย่างนี้ผมบอกไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่
มีใบหมด
<laughs> มันจะคิดอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหม เออ คนเอามาหากิน นี่นะครับก็ แล้วอะไรเราราคายังไงครับ แบบ
ก็ขายราคาส่งพ่อค้า
อ่า คือ
ส่งพ่อค้า
คืออย่างอย่างเนี้ยอย่างอย่างอย่างผมยกขอยกตัวอย่างหน่อยอย่างเสื้อสูบเนี้ยเราขายอยู่เท่าไหร่
ก็ชุดเก้าร้อยแปดร้อย
ยังมีพร้อมลูก
พร้อมใช้งาน
อ๋อ คือบางคนเขาก็อยากรู้ราคาแต่บางทีเราก็เกรงใจ เกรงใจพ่อค้าบางทีเราถามเราไม่ได้ซื้อเนาะก็เลยไม่ค่อยได้ถาม นี่นะครับ ก็ถ่ายชมกันแบบจุใจเลยก็ อะไร อยากจะได้ชิ้นไหนก็มาถามดูนะครับ แผงคอ แล้วอย่างแผงคอพวกเนี้ย แผงคออย่างนี้ขายชุดเท่าไหร่
ขอชุดละเจ็ดร้อย
อันนี้มันเป็นของ วี อาร์ ที แซด
ใช่ครับ ก็ชุดนี้พ่อค้ามาเอาไปแล้ว
อ๋อนั่นก็จองแล้ว
ครับผม
นี่นะครับ ท่อก็ จะมี
ลำไยนะคะ
นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ อะไหล่พวกนี้เขามีใบที่จะต้องอนุญาต ในการนำมาจำหน่ายเราไม่ต้องกลัวว่า จะซื้อของที่ เนี่ยอย่างอย่างของใหม่อย่างเงี้ยเนี่ยดูนะครับ ของใหม่ก็มี มาเป็นชุดเลย อย่าง เค เอฟ เอ็ม เค เอฟ เอ็ม ตัวนี้ก็เป็นเว็บร้อยตัวเก่า เว็บร้อยตัวเก่าแล้วก็ อ่า เว็บร้อยไฟคู่ จนมาถึง อ่ารุ่น เวฟตัว อ่าท่อท่อเฉียงนะครับก็ยังใช้ได้นะ แล้วก็ปั๊มนะครับ เนี่ยจันดิษ ก็แนะนำให้มาดูครับหาอะไรกันก็ ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ มาสั่งไว้ได้ โอเคนะเดี๋ยวไปเดินร้านอื่นต่อ ก็ อะไรเนี่ย เขาจะมีหลายร้านมากเลยนะครับ นี่ครับ พวกแผงคอ เรือนไมล์ กล่อง ซี ดี ไอ นะครับ นี่ก็เป็นชุดแผงคอมีโอ สวัสดีครับผม
ตามเพจอยู่
ขอบคุณครับ นี่เป็นไดสตาร์ทนะครับ สายพานก็มี ชุดไฟท้าย ท่อไอเสีย
ลองจนตาจะมวย
ชุดนี้ก็ อันนี้ไม่ทราบเป็นอะไรนะ วันนี้คนน่าจะเงียบหน่อยเนาะ คนกลับบ้านกัน นี่ก็เป็นพวก
เดี๋ยวพักผ่อน
อุปกรณ์พวกระบบ อ่าพวกท่อน้ำทิ้งนะครับแล้วก็ นี่ไอตัวนี้มันเป็นหูเกี่ยวท่อไอเสีย แล้วก็พวกข้อต่อปั๊มลม ต่างๆ ตอนถ่ายผมก็กลัวโดนคนว่าเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวเอ๊ะมาถ่ายอะไร
ไม่ถ้าบอกเขาใจไม่นั่นหรอก
อืม
ไอ้บอย บอย
บาทครับใส่ได้ทุกรุ่นยกเว้นอ่าโตชิบ้าครับ
เครื่องมือครับ บางคนก็ไม่ไม่เข้าใจนะบางคนก็หาว่า อย่างงู้นอย่างนี้ ของพวกนี้
บางคนก็กลัว
เออคือมันต้องมันต้องทำความเข้าใจอ่ะ
ใช่ใช่นะ เพราะผมก็
อืม คือมันต้องมันต้องทำความเข้าใจสมัยเนาะบางคนก็
ว่าถ้าคนไม่เคยเข้าไปดูในเพจในยูทูบเราไม่รู้
ใช่
ชายมันดูเลยเข้าไปดู
แล้วยอดวิวขึ้นดีด้วย
อ่า ผมแชร์ไว้อะ แชร์ด้วยดูเทปแชร์ ฮะ หลายมือ
<laughs> หลายมือ
พอวิ่งพุ่งรถบรรทุกบรรทุกด้วยบอกใครไม่เคยไปนินจาดูในนี้เอา
คือของพวกเนี้ยมัน มันอยู่ที่ว่าเราต้องการชิ้นไหน อะไรทดแทนมันได้อยู่แล้ว
คนก็ไม่เคยมานะ
เออ
คนใหญ่ที่สุดในประเทศเลยที่เนี้ย
โอเคเดี๋ยวผมเดินร้านอื่นต่อครับ เราก็เดินกันต่อครับก็ เป็นผลตอบรับที่ดีนะครับเพราะว่าเราต้องนำเสนอในสิ่งที่ ถูกต้องให้แก่ คนที่เข้ามาเขา รับชมข้อมูลเขาก็จะทราบนะครับว่าของเนี่ย มันเป็นของที่ อ่า ของที่อ่าใช้ได้แล้วก็เป็นของที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพราะว่าถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ไม่มีทางที่จะขายได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีกฎหมายคุมแล้ว ก็นี่เป็นโทรศัพท์โบราณครับ โทรศัพท์โบราณก็ อย่างที่ผมบอกนะครับแวะมาเดินหากันดูนะครับเพราะว่าของที่เรา จะหาเนี่ยเราต้องมาดูด้วยตาตัวเองเพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะถ่าย ทั้งหมด นะให้เพื่อนๆได้ชมกันได้ คือเรามาเดินเรามาหาเนี่ยเราก็ จะได้ของเนี่ยอย่างนี้ครับ อะไรก็จะมีหลายร้านเนี่ยอย่างเพื่อนๆหาอะไรก็ ลองมาดูกัน นี่ อันนี้อะไรรุ่นไหนผม ไม่ทราบจริงๆนะครับอันนี้ก็ อย่างกระจกสองหลังอย่างเงี้ยก็มี หลายรุ่นหลายแบบ นะแล้วก็พวกบังโคลนนี่ครับ บังโคลนวิบากอย่างไซส์เล็ก โอ้ยสมัยก่อนถ้าเล่นโนวาอยู่เอามายกสูงนี่ ใส่โอเคเลยนะเขากระทัดรัดดี โอเค นี่ครับเจอแล้วครับ เจอแล้วครับเพราะว่า เจอแล้วครับ ท่อไอเสีย บานเลยครับร้านนี้โอ้โหร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อะไรเยอะนะครับนี่ ท่อไอเสีย นะพวกคลิก ซูซูกิสเต็ป นะครับ ท่อพวก เวฟพวกดีมเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าอ่า อะไรมันไม่ใช่อะไรที่แบบว่า กิ๊กนะครับ แต่มันเป็นอะไรที่ใช้งานได้อย่างที่ผมบอก ข้อเหวี่ยงนะครับ อ๋อ ถ่ายไปให้เพื่อนเขาดูกัน เพื่อนที่เขาอยู่ในพวกกลุ่มพวกซ่อมมอไซค์อ่ะให้เขามาดูกัน นะ ครับ เยอะแยะมากมาย เอ๊ะโชคเว็บร้อยสิบที่ว่า ไม่รั่วหน่อยมีไหม
หน้าหรือหลัง
ข้างหลัง
เก็บลองดูยังเหลือคู่ป่ะลงเอาไว้บ้านสักคู่ไงยังเหลือคู่ก็ดู
ร้อยสิบไอใช่ไหมนะ
ร้อยสิบไอตัวแรกอะ
สีขาวทางโน้น
สบู่
อุ้ยเย็นเย็น
พวกเสื้อสูบครับเนี่ยร้านนี้ก็เป็นร้านใหญ่ร้านเลย นี่อย่างเสื้อสูบตัวนี้ เสื้อสูบตัวนี้เอ๊ะ เป็น รุ่นอะไรนะ เอ่อ ที แซด เอ็ม ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด อะไรชุดคาดพวกนี้ก็มีนะครับ ไม่มีเนาะ รั่วข้างเดียว แล้วก็ พวกสวิงอาร์มต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูสวิงอาร์มต่างๆนี่โช้คหัวกลับโช้คหัวกลับอย่างนี้ขายอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนั้นสี่พันครับ
ไอตัวนี้ของรุ่นไหน
เอ่อ ซูเมอร์ครับ
ซูเมอร์ใช่ไหม สองมือเอกนะครับ สี่พันบาท มีเพื่อนที่ถามผมมาก็คงจะได้ชมในวิดีโอนี้ก็น่าจะ ทราบแล้วนะครับ นี่ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ อะไรเยอะครับ จะหาอะไรก็มาดูกัน มีท่อไอเสีย เรือนไม้นะครับ สเตย์พักเท้า ถังน้ำมัน แผงคอก็มี แต่วันนี้ร้านก็มากันไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะเพราะว่า นะครับ ชุดตับเป็ด เส้สูบ ฝาสูบ แคมก็มี ชุดเฟืองเกียร์ นี่ก็เป็นอะไรบิ๊กไบค์ ครับ
ไม่ค่อยมีครับของมือสองส่วนมากซื้อก็แบบ ไอ้นี่ก็มือสองอยู่แหละแต่ว่าสภาพสวยไงพี่ ถ้าจะเอาก็ ก็ได้อยู่
โชคหน้านี่ อะไรบิ๊กไบค์นะครับ ท่อไอเสียก็มี นี่ก็เป็นอีกร้านนะครับก็จะมีคาบูมีจันดิส โชครถยนต์ก็มี เนี่ยผมหาโชคเว็บร้อยสิบอยู่ นี่ก็เป็นพวก ถ้วยจานเก่าเครื่องทองเหลืองเก่าๆนะครับ บางอย่างนี่ผมไม่เคยเห็นเลยนะว่าเขาไว้ใช้ทำอะไรเนี่ย ของเก่านะครับ พวกขัน หาอะไรก็ มาดูกันครับ ตลาดนินจา แยกพลับพลา